ทำไมวิญญาณ
วิญญาณมีจริงพอผมจะตามไปไงว่าหมอบัณฑิตนี่มันไปกินที่ไหน
อืม
กินที่โรงแรมสายลมเนี่ยบอกย่าเอ้ย ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะคดีเนี้ยถ้าดวงวิญญาณย่ามีจริงยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดก็ช่วยผมด้วยนะพอขับรถผ่านโรงแรมสายลมนะโอ้โหกลิ่นศพเหม็นลืมในรถเลย ผมไม่โรงแรมนี้เปล่าผมก็เลี้ยวเข้าไปปรากฏหมอบัณฑิตก่อนที่จะไปภูเก็ตเนี่ยไปกินที่โรงแรมนี้โรงแรมสายลมนี่
อ๋อ
ไปคุยกับลูกเขยนักการเมืองแล้วก็ไอ้แผ่วที่โรงแรมนี้เราก็ได้พยานพฤติเหตุเป็นพยานพฤติเหตุแวดล้อมแต่ไม่ได้ยืนยันว่าเขาก็ทำความผิดนะแต่ตอนนั้นเรารู้แล้วนะว่าไอ้จบเนี่ยมันลูกน้องไอ้แผ่วไอ้จบมารับงานกับหมอตรงเองอะแต่มันจบหนีไปไหนเนี่ยไม่รู้ตามล่าไอ้จบเนี่ยนะ
ครับ
ต้องไล่ตั้งแต่มันเกิดนะพ่อแม่พี่น้องลูกเมียโคตรเหง้าเหล่าตระกูลมันใครบ้างมันเรียนจบเพื่อนร่วมชั้นเดียวมันมีใครบ้างมันติดคุกมันไปสนิทกับใครในคุกบ้างก็ไปรู้ไอ้จบเนี่ยไปสนิทกับพรรคพวกในเรือนจำเนี่ยที่แทงมวยด้วยกันน่ะสาธิตหรือเอ๊ะมีเย็นไอ้สมหมายหรือลายนิมสี
อืม
ไอ้สมหมายสังเคลือบและไอ้จบ เราก็น่าจะร่วมมือแต่ต้องให้ไอ้จบเนี่ยมันเปิดปากก่อนเรารู้แค่คนเดียวคือไอ้บรรจบมันเป็นคนบ้านลาดเป็นคนตาลกงมามีเมียแล้วมาอยู่ในกรุงเทพนะก็แบ่งทีมกันไอ้ท่านพันตำรวจชัยชาญเงินมูลก็มาตามไอ้จบที่กรุงเทพว่ามันจะมาหนีอยู่กับเมียมันหรือเปล่า
อืม
มันก็เป็นหอพัก
ครับท่าน
หอพักปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโทรศัพท์เวลาโทรไปที่หอแล้วมันจะต่อไปตามห้องต่างๆเราก็จะไปจำสายได้แต่ทางหอเขาให้ความร่วมมือดีว่าใครมาเช่าอะไรเงี้ยมันอยู่แต่เมีย
อ่าอ่า อืม
พี่ชันชัยเขาไปรับผิดชอบทางด้านโน้นผมอยู่ทางด้านโน้นเขาก็โทรไปไอ้เรวัตมึงอยู่ไหนบอกผมอยู่อะไรเรียกก็ไม่ค่อยถูกออกจะมาจากภูเก็ตแล้วเนี่ยจะเข้ากะบุรีคลองท่อมหรืออะไรก็ไม่รู้นะ
อ่า ครับ ของท่อมของท่อมครับ
คลองท่อมเนี่ย ข้ามมาแล้ว
อืม
แต่ยางรถผมระเบิดครับกำลังจะเปลี่ยนยางอยู่ยางอะไรแม่งก็ลมไม่มี
อืม
ท่านชันชัยบอกไอ้จบมันหนีไปที่เบอร์นี้มันอยู่ที่กระบี่เนี่ย
กระบี่
ผมก็ไปถามที่องค์การโทรศัพท์ว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ใคร
อืม
เมื่อก่อนมันมีสมุดปกเหลืองเนี่ยหาก็ลำบากก็ไปถาม
โอ้โหเล่มขนาดนี้อ่ะ
มันปึ้งหนาเลย ไล่ไม่ถูกก็ไปไล่ก่อนไปไล่ถามเขาว่าเบอร์ใครเป็นเบอร์ท่านสป
อืม
ที่คลองท่อมกระบี่นะเปลี่ยนยางรถได้ก็ชนเลย
ครับ
บอกพี่ผมพันตำรวจโทเรวัตนะเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีนี้
ครับ
ไอ้จบเนี่ยหนีมาอยู่กับพี่ผมจะเอาเรื่องพี่ผมจะจับพี่ข้อหาช่วยเหลือคนร้ายหลบหนี แต่ที่จริงจับท่านไม่ได้หรอกเพราะหนึ่งไอ้จบไม่ได้โดนหมายจับจับท่านไม่ได้ก็ขู่ท่านไปนะ
ครับ
แต่เขาก็รู้แล้วเป็นคดีใหญ่สปท่านนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้จบคือไอ้จบเขาก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมาแต่ผู้ใหญ่นักการเมืองฝากไปผมบอกว่าถ้าพี่ไม่ให้ความร่วมมือผมจำเป็นต้องรายงานผู้บังคับบัญชาออกหมายจับพี่นะ
อืมเขาก็กลัว
เขาก็ให้ความร่วมมือกลัวฮะท่านชัยชาญโทรไปหาผมเลยว่ามึงอยู่ไหนบอกผม
อืม
มาภูเก็ตกำลังจะกลับมาเพชรบุรีเนี่ย
ครับ
ผมแฟนผมแล้วก็ลูก2 คน
ท่านไปกับลูกด้วย
ครับที่สาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาไม่ระแวง
อ๋อ
เวลาไปไหนที่ผมไปจับคนร้ายทำไมไปคนเดียว 2 คนหรือมีผู้หญิงพลางตัวไปด้วยเพราะคนร้ายจะไม่ระแวงว่าเอ้ยไอ้ที่มีเด็กมาด้วยมีผู้หญิงมาด้วยมันจะไม่ระแวงแต่เราก็เอาตำรวจแอบไปด้วยแล้วก็ลูกน้องที่ไม่ได้เป็นตำรวจเนี่ยแอบไปด้วยข้างหลังด้วยเวลามันต้องกอดปั้มกันจับเป็นเนี่ยถ้าจับตายนี่สบาย
อ่าอ่าอ่า วันนั้นลูกชายที่ท่านพาไปคือ
ไอ้ร้อยตำรวจเอกนิลวัฒน์เป็นตำรวจนะ
ท่านนิรวัฒน์ครับ
ผมก็จับไอ้ร้อยตำรวจเอกนิลวัฒน์เนี่ยไปตัดผมผมก็บอกกระซิบบอกลูกว่าถ้าเสียงปืนดังเขายิงกันหนูก็วิ่งหมอบๆข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะรถไปจอดฝั่งโน้นผมไม่จอดติดหน้าร้านเพราะจอดติดหน้าร้านเนี่ยเดี๋ยวมันเห็นคนในรถมันจะระแวงผมก็บอกว่าผมท้องเสีย
อ่า
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมห้องส้วมเขาก็ชี้ห้องส้วมอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
พอเข้าไปปุ๊บ มันมีห้องข้างหลังขวามือจะมีห้องนอน
อ่า ครับ
เอ๊ะแล้วก็เป็นห้องน้ำ
อืม
ไอ้มันต้องอยู่บ้านหลังนี้แน่เพราะสป.บอกผมเนี่ยว่ามันอยู่บ้านหลังเนี้ยนะแต่มันมีปืนด้วยนะเขาก็บอกระวังนะบอกครับผมก็ เคาะประตูเวลาเคาะไปยืนเคาะไม่ได้เดี๋ยวมันยิงสวนเอานะ ไอ้จบ กูสารวัตรเรวัตกูไม่แน่จริงกูไม่ตามมึงมาถูกหรอกออกมามอบตัว หรือจะยิงกันก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวยิงกัน ผมก็วิเคราะห์ว่ามันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตำรวจไปกี่คนมันไม่รู้ว่าผมคนเดียวแต่มันขึ้นลำปืนคลิกๆมาเนี่ยบอกเฮ้ยเรื่องยิงกันนี่เรื่องเล็กเดี๋ยวยิงกัน มันกลัวจับตายบอกกูไม่จับตายมันจริงเปล่าบอกจริงกูไม่จับตายมันก็ออกมาแต่ไอ้เหี้ยยังถือปืนอยู่เนี่ยเราก็ปืนถือปืนกันยันทิ้งปืนไอ้ตัดมึงว่าไม่สู้มึงถือปืนมาเดี๋ยวจะยิงแต่ถ้ายิงนะก็โดนทั้งผมทั้งมันได้ตายกันแหละ
อืม
แต่ตายผมก็ได้เปรียบผมได้9ขั้น7 ขั้น7 ชั้นยศแต่มันตายอย่างหมา
เจ้าคัน